แล้วค่ะ39 นาทีแล้ว รถติด อุ้ยดู น้องออยดูเต็มๆ สวยไหม กี่โมงแล้วคะพี่สุ ตอนนี้16:42 น้องเมย์ 16:42 ขอบคุณทั้ง13 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รถทำการเคลื่อนตัวไปช้าๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงคนเลิกงานเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่บ่าย 3 โมงมาจนถึงบ่าย 4 โมง บ่ายถึงบ่าย 5 โมงก็รถก็จะเริ่มซาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ รถก็ยังติดอยู่นะคะ อีก 20 นาทีก็จะ 5 โมง รถก็คิดว่า 20 นาทีนี่ ประมาณนี้ก็รถก็จะเริ่มซาแล้วค่ะ ขับรถดูทางนะครับ เป็นห่วงนะ พี่วันละช่องบอก พี่วันละช่อง หนูไม่ได้ขับรถนะพี่วันละช่อง หนูเดิน หนูเดินตอนนี้พี่วันละช่องขา โอ้ยเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดไป เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดไป เฮ้ย ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว จังมาพิมพ์ โอ้ยเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวบ่เฮ็ดกับข้าวบ่รู้เรื่อง ได้ยินแต่เสียงกระทะฟาดจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งมันเห็นรถมันก็สิบอกเฮาขับรถดีๆนะพี่สุว่าซั่นผัดว่าน้องออยเงือดหลายผู้ลางคนน่ะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงกระทะคงเล้งคงเล้งคงเล้งอยู่บ่เฮ็ดไปเฮ็ดไประวังกันคนทางสวีเดนมันดึงหูนะมันสิแล้วเป็นจักเที่ยบ่ล่ะสิได้กินบ่ล่ะข้าวมื้อนี้เพิ่นสิว่าเด้ล่ะ <laughs> เฮ้ยเงือดหลาย อู้ย เย็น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  น้ำมูกไหลแล้วเด้อน้ำมูกไหล อู้ยแต่ว่ามื้อนี้วิวงามมากเลย อู้ย แก้มแดงแล้วองตรงแล้วเห็นปะ มันเย็นเด้ อากาศเย็นแก้มแดงละ <sighs> ขอบคุณ14ล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากๆเลย ตบมือแปะๆอีหยังมาอีกเนาะวันที่นี่ผู้ลงคนอ้ายมันหนาวแล้วแม่อ้ายหนาวแม่ เย็น แต่ก็มาย่าง สูดอากาศออกอากาศสดชื่น โอ้ย ทำอะไรอยู่คะท่านว่า เขียนมา หมู่เขียนมา เพิ่นก็สิพาส่วนยางแหละแต่เฮายางแล้ว เดินแล้วเดินแล้ว อุ้ยเบิ่งแหน่ ไอ้ไม้มัน ถึงเวลามันร่วงเห็นนะ เต็มพื้นเลย อันนี้พวกนี้รถเต็มเนื้อ แต่ว่าก็ไอ้มันก็เป็นธรรมดาหรอกเนาะรถ เห็นอยู่ไสก็สิแม่นเห็นอยู่จ้ะ แต่วิวสวยมากเลยวันเนี้ยโอ้ยท้องฟ้า ท้องฟ้าสวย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  ขอบคุณทั้ง11ล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC รอบนอกด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนพี่เพื่อน